สวัสดีค่ะ หนูของขวัญ หนูของขวัญเพิ่งตื่นเลยลูก ว้าย หนูเข้าเกียร์ถอยอีกแล้ว เข้าเกียร์ถอยอีกแล้ว ไม่เข้าเกียร์เดินหน้าเลย หนูเพิ่งตื่นเลยลูก เมื่อคืนนี้ทำอะไร หืม เมื่อคืนนี้หนูทำอะไร ทำไมหนูไม่นอน เอ้า เข้าเกียร์ถอยไปทำไม เดินหน้ามาลูก เดินหน้ามาเร็ว
ตาให้มันถอยไปเถอะ
เหรอ ให้เข้าเกียร์ถอยอย่างเดียวเหรอ เดินหน้ามาลูก อย่าเข้าเกียร์ถอย อย่าเข้าเกียร์ถอยลูก เดินหน้า เดินหน้า แหม นอนตื่นสายนะ วันนี้นะ วันนี้หนูนอนตื่นสายมาก รู้ไหม แล้วหนูทำอะไร เมื่อคืนนี้หนูไม่นอนเหรอ เมื่อคืนนี้หนูนอนดึกเหรอ
ตา
หนูซ้อมร้องเพลงเหรอ
ตา
ฮะ เมื่อคืนนี้หนูซ้อมร้องเพลงหรือเปล่า
ตา
จ๋า
หนูไอ้นั้นหนูน่ะ หัวหนูโขกป๊อก
เหรอ <laughs> ตาเห็นอยู่ ตาเข้ามาหนูนอนทางโน้น หนูนอนหลับจิ๊บ และหนูเอาน้ำไปรดตาตอนไหนวะ
เมื่อกี้เหรอ
ของขวัญเดินหน้ามาลูก อย่าถอยหลัง จะถอยหลังทำไม เข้าเกียร์เดินหน้ามา เข้าเกียร์เดินหน้ามาหน่อยลูก นี่นอนดึกสิท่า แหม เต้าเนียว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 